กินอาหารครบหมู่
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
ยิ้มได้ยิ้มนะ
เป็นกินการกิน
ทำยังไง
เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟัง
เออ
วิถีธรรม YouTube Channel วัดป่าภูรัง จังหวัดชัยภูมิ
กำลังกินข้าวแซ่บแซ่บ
วันนี้ พบกับคลิป
เอา
แปลกใหม่
โอ้
ใจเด็ด เพชรน้ำหนึ่ง ของญาติโยมที่มาร่วมบุญวันพระ ก่อนจะไปใกล้จะกลับบ้าน มาครบกัน5 หมู่เลยวันนี้
กินอาหารห้าหมู่
ใครเห็นใครเป็นยังไงเขาคำใหญ่กับคอมเมนต์แหน่เด้อว่าเขาคำใหญ่บ่อะไรจังซี่นะ โอ้ยยายนี่กินเป็นตาสั่งนะก็ว่าไปจังซี่นะ
มักกินหัวปลา
ที่เป็นตาตั้ง เป็นตาตั้ง
มักกินหัวปลายกหัวปลาไปกิน
พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศก็ฮู้จักอยู่เด้อว่าผู้ใดนะ
โอ้โอ้โห
ไต้หวันไต้นอกไต้ในก็ได้
พ่อใหญ่จ้อย พ่อใหญ่จ้อยสวอยลิ้นเลยนะ
สวอยแดน
ไปอาจารย์จอย
พ่อใหญ่จานจ้อยสวอยเนี่ย
จอยสวอยแดน กำลังยกหัวใส่ป่า
กินอาหารครบหมู่ครับ
กินอาหารครบหมู่
หมู่6หมู่13หมู่7หมู่12อันนี้หมู่หยังครับ หมู่13ครบหมู่พอดี
มันจะอร่อยไม่อร่อยไม่รู้ดูคนกินกันแล้วกัน
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ บ่ค่อยอร่อยหรอกแต่ว่าแซ่บแซ่บ
เอาไม่เรียกคนชมบ้างเหรอเรียกคนชมหน่อยดิ
เรียก
เรียกคนชมกินข้าวหน่อยดิ
มาครับกินข้าวน้ำกันครับ
โอ้ย
ปลาเผา
พี่น้องก็อยากน้ำเนาะ
ปลาเผาปลาเผา
ปลาเผาผัดผักบุ้งครับปูปลาปูขี่ปลา
นั่นแหละโอ้ยพี่น้องก็อยากอยู่เนี่ย
ครับ
ตำแจ่ว
ปู
บ่ได้เฮ็ดอันให้เบิ่งเนาะวิธีทำเนาะใส่ปลา
ปูไส้ปลา
เออได้ปลา
อันนี้ไส้ปลา
มาน้ำกันแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเนี่ยออกจากศีลแล้วก็ กินข้าวเลี้ยงอันเพนพระอาจารย์แล้วก็พักกันกินนี่ละอาหารครบหมู่ครับหาหมู่พอดีเนี่ย
อันนี้ปลาผักบุ้งก็
นะครับแซ่บ
แซ่บแซ่บเลยปลาผักบุ้ง
ผัดผักบุ้งไฟดำ
แซ่บคือเก่า
ครับพี่เก้าครับ
แซ่บคือเก่า กินยังไงก็แซ่บ
โอ้ยจะทายสักหลายหลายคำเขา
ทั้งกินทั้งร้องไห้
แซ่บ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 
อันนี้เอาทำยังไง
นี่ทำยังไงกัน ผัก
หัวปลา
เอาหัวปลาไป ดูด้วย
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้แหละดูที่หน้าคนกิน
หัวปลาอยู่แล้วเอา
เบิ้งสีหน้ารถครับ
วันนี้มีเมนูเด็ด
ว่ามันจะเป็นจังได
เฮ็ดเองเท่านั้น
ครับ
ทำเอง
เองไม่ต้องซื้อ
สูตรน้ำจิ้มมีสูตรนะครับเด้อคันสนใจก็
สิเฮ็ดให้เบิ่ง
ติดต่อหลังใต้คอมเมนต์คลิปนะ
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง
ว่าสูตรใดแม่นบ่
ครับ
สูตรใดจังใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย
ครับมีสูตรให้ FC ต้องการเดี๋ยวจะบอก
จะขายก็ได้แล้ว จะขายก็ได้ว่า
บ่สงวนสิทธิ์
แล้วสิเขียนไว้ใต้คลิป
FC วัดป่าภูรังอยากฮู้ก็ คอมเมนต์มาครับ
โอ้ยแต่แม่นกินโป้เนาะเพิ่นนั่นเนาะ คำใหญ่โพด
สูตรบ้านๆ
อยู่บ้าน
พระเจ้ามีช่องอีสานท่าสวด นี่
อ๋ออีสานนะสวน
อันนี้จานจอยท่าสวด
โอ้ยอย่าสวบเถาะ
จานหน่วยป้าผสม
จานจอยท่าสวด
ว่ามันแห้งกินคำไงก็สวยกินมันก็แซ่บไปแม่บักอันนั่นน่ะ
อีสานท่าสวด
อีสานภาษา
โอ้ยอิ่มเหมือน
อิ่มดิเออ
อืม ตัวเนาะตอนนี้เนาะ
สองถ้วยนึงเนาะ
อาหารครบห้าหมู่นะวันนี้เนาะขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ผู้ชมผู้ฟัง ขอบคุณเอาไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสด
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคีรับสวัสดีครับสวัสดี
บ๊ายบาย